The Toilet Show.
แสดงว่าคุณเอ็มนี่เป็นนักวิ่งเหรอ
นี่เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
นักวิ่งเหรอฮะ
วิ่งครั้งเดียวเอง
วิ่งอ๋อวิ่ง100
เหรอ
เมตร
แต่คุณวิ่ง100 เมตรนี่ถือว่าเร็วที่สุดในโรงเรียนนะเป็นคนวิ่งเร็วที่สุดใน
เออ ไม่อาจารย์เขาชอบท่าผมเพราะผมวิ่งสับมากนะ
มือที่แบบขนาดเหมือนคารุอิ
โอ้ยหน้าตั้ง
ได้เห็นอะไรแต่ตอนนั้นแล้ว
ไอ้หนังเรื่องวิ่งหน้าตั้งได้มาจากหน้าผมเนี่ย
โอ้ ย
เอาลงเข้าทางปาก และสับอย่างเดียว
แล้ว
ครับ
โอ้
และอาจารย์เขาชอบบอกเฮ้ยเบสิกดีว่ะ
อ่า
ฝึกอีกนิด
อ่า
อ๋ออยู่ที่ท่านี่เอง
โอ้แล้ววิ่งสับแล้วพอผมวิ่งวันนั้นฝนตก
ฮะ
ผมวิ่งกลับมาแล้วตอนไปวิ่งเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จะไม่มีแต่เขาจะไม่มีจดหมายหรอกนะ
ฮะว่าให้
คือต้องโดดเรียน
อ๋อ
ไปแล้วก็ ไปวิ่งคุณแม่ผมก็ว่า
ไปวิ่ง
ไปวิ่งทำไมเนี่ยฮะหนังสือหนังหาไม่เรียน
อ่า
โอ้
บ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าชื่อเสียงก็ไม่ได้
อุตส่าห์
ตกรอบ
ดัดจริตใส่รองเท้าตะปูอีกเป็นไง
สมัยก่อนจะเป็นรองเท้าตะปูแต่พอมายุคนี้นี่จะเป็นรองเท้าแต่ไม่ใช่ตะปูแล้วจะเป็นปุ่มเหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วบาง
แล้วผมแต่ก่อนผมเล่นฟุตบอลด้วยไง
ครับ
อ๋อนี่ทุกอย่างเลยฮะ
เล่น ไม่ใช่บอลโรงเรียนนะบอลแบบแข่งกันระหว่างห้องเขาก็จะแบบแข่งกันแล้วเขาจะมีเดิมพันกัน
อ๋อบอลกินตังอะครับบอลกินตัง
แบบจับกลุ่มกันเอาเองนั่นแหละ
ประมาณนั้น นะประมาณนั้น
ครับ
ประมาณแล้วเพื่อนผมก็ชอบให้ผมเล่นปีก
ฮะ ฮะเพราะ
เพราะผมวิ่งชิบหายเลย ขอโทษครับไม่ชิบหายไม่พูด
อารมณ์
วิ่งน่าดู
ครับ
ผมโคตรวิ่งเลย
ครับ
แล้ววิ่งไล่บอลเนี่ยเพื่อนมันก็เปิดมาบางทีก็เปิดสเปซสปาผมวิ่ง
ครับผม
วิ่งจนถึงเส้นหลัง แต่ผมเสียอย่างผมโยนบอลไม่เป็น <laughs> พอผมวิ่งไปถึงบอลแล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงพอผมเลี้ยงมาก็โดนเขาแย่งไป
อ๋อคือเลี้ยงประคองบอลได้
แล้วตัวผม ประคองบอลได้แต่วิ่งไล่บอลได้แต่
ครับ
อ๋อ
เพื่อนต้องมาต่อบอลนะ
ได้เร็วได้เร็ว
อ๋อ
ฮะวิ่งโอ้โห สนุก
แต่พูดถึงสมัยฟุตบอลระหว่างห้องนี่มี
มีทุกที่นะ
ของผมนี่ลงเป็นโรงเรียนชายล้วนโอ้โหอย่างกับมวยเนี่ย
มีตั้งแต่อนุบาลราชบุรีนี่อนุบาลราชบุรีคุณก็มี
ใช่
ใช่ใช่ฟุตบอล
ของผมเล่นบอลหนำบาสอ่ะบอลพลาสติกอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
โดนทันบนเพราะเล่นฟุตบอลหนำบาสเนี่ย
อ๋อ
แต่อันนี้เตะโดนกันเจ็บนะไอ้ลูกบอลพลาสติกเนี่ย
ละ
โหเล็กๆกับผมเล็กๆ
เวลา
แสบครับ
โอ้
โอ้
เตะไป
แล้วแบบ
มันแสบเลยอ่ะ
เสาหนำบาสอ่ะแล้วผม
เหงื่อออกเนี่ย
อ่า
ชอบเพื่อนผมคนหนึ่งมากดีมากมันเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผม
ครับ
ครับ
ตัวใหญ่ที่สุดในห้อง
ฮะ
แล้วไงฮะ
ยืนคุณเห็นเสาบาสสมัยก่อนเนี่ยที่มันจะเป็นโครงเหล็กขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
ใช่
เราจะเตะเป็นโกลเลย
เขาคนอื่นเขาก็เตะโอ้โหเตะกันแบบเอาไปละตายพ่อคนนี้นะครับไปเตะได้แป๊บเดียวยืนเกาะซับเหงื่อครับ <laughs> พ่อประตูซับ
หน้ามันนะฮะ
หน้ามันฮะไม่ได้ฮะเดี๋ยวไม่หล่อ
ครับ
หญิงมองเยอะฮะซับเหงื่อเดี๋ยวหน้ามันโอ้
ครับ
ไม่รู้อารมณ์ไหนคนก็เอาเป็นเอาตายกัน
ครับแล้วตอนนี้แกไปทำอะไรนะครับ
สมัยก่อนที่ผมไม่ คุณเอ็มจะ
ตอนนี้ขายแอร์ไปแล้ว
อ๋อขายแอร์
เป็นคนชอบความเย็น
ฮะเลยขายแอร์เนี่ยฮะทุกวันนี้ขายแอร์
คุณเอ็มจะเป็นหรือเปล่าอย่างผมโรงเรียนชายล้วนเนี่ยคือจะไม่ค่อยคำนึงถึงว่าจะตัวเหม็นตัวหอมเพราะมันเป็นนักเรียนชายกันหมดจะไปกันแบบโอ้ยตัวเปียกตัวปอน
ใช่ แล้วคุณดูนะ พอชั่วโมงแรกช่วงบ่ายเนี่ย
ฮะ
ห้องเรียนจะเหม็นแทบอ้วกเลยโอ้ย
เหม็น แต่สมัยก่อนคือพอเป็นชายล้วนมันก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไร
ครับ ผมเคยอยู่มาม.1 ถึงม.3
ผมไม่เคยเป็นครับเพราะนักเรียนหญิงผมเหม็นทุกคนเลยครับ
เดี๋ยว เพราะฉะนั้นเราจะอ่านที่อยู่กันดีไหมครับ
ดีครับดีครับ
ก็แกให้ที่อยู่มาเนี่ย
ให้มานะครับส่ง
เป็นตู้ปน
ตู้ปน29ปทฟวงเวียนใหญ่นะครับกรุงเทพ 10602ละครับถ้า
กทม 02ครับ
แต่ก่อนที่จะไปสมัครหรือว่ารับแล้วจะไปแล้วดูหน้าดูหลังให้ดีนะครับ
ใคร
ครับผม
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าที่นี่
ค่อย
ผิดนะฮะแต่ว่าเราควรจะรู้จักระมัดระวังตัว
เพิ่มความระมัดระวังเพราะตอนนี้เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรแปลกๆเหตุการณ์
ฮะ เยอะ
มีการหลอกกัน
แปลกๆครับผม
ใช่ถ้าอยากสมัครนี่มาที่บ้านพี่โดยตรงจะง่าย <laughs> กว่า
อันนี้นะครับต้องคิดให้หนักขึ้น
โอ้ โห ผมนึกว่า ส่งเสริมสังคม
ไม่ใช่เลยผมว่าจะถากสังคม
ผมว่า มาบ้านผมจะดีกว่า
โอ้ย
ครับ
บ้านผมก็เปิดบริษัทประเภทอย่างนี้อยู่
เหรอฮะ
อ๋อเห็นมีไอ้กะปิอะไร
ส่งไปหลายคนแล้วครับ
ไอ้กั้ง
ไอ้กังไอ้กะปิอยู่สองตัว
ลูกก้างกับลูกกะปิ ตอนนี้ผมกำลังหาลูกๆผมอยู่ครับ
อ่า
ไม่มีสองคนไม่เริ่มจะไม่พอลูกก้างลูกกะปินี่ผมตั้ง
อ่า
อ๋อ
ชื่อใหม่นะ
ฮะ
เป็นอะไรครับ
ถ้าผมมีอีกคนหนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้ชื่
ชื่อว่า
อน้องฟิล์ม
น้องฟิล์ม
เอ้ย
น่ารักนะ
ทำไมฮะ
ทำหนังนะน้องฟิล์ม
อ๋อ
อ๋อ
ดีฮะ
แต่อีกคนหนึ่งชื่อ เอ๊ะเขาชื่ออะไรนะ
น้องหนำเตย
น้ำเตยไม่พอน้ำเตย
สเลด
น้องฟิล์มสเลดนี่คนสเลดนี่ผมกลัวคนขาด น้อง รู้เลยว่าเรียกชื่อลูกผม
สเลดคุณไก่รู้จักสเลดใช่ไหมเวลา
รู้ครับที่คัดเวลาถ่ายหนังกันนะฮะ
เนี่ยน้องฟิล์ม
เอาละครับคงจะต้องเป็นคุณเอ็มละฮะ
ครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับผม
ครับ
yes
ครับ
I have เนี่ยฮะ
ฮะ
I have learned that if you want to get promoted you must do things that get noticed
โอ้โหนี่คุณอ่านชัดมาก promoted
นี่ผมอ่าน
เหมือนอ่านเหมือนแขก
นี่อ่านแขกนะฮะ
โอ้
ฮะ
promoted
I learned that if you want to get promoted you must do things that get noticed.
โอ้ ไม่มี accent เลย
เหมือนคุณอ่านเหมือนแขก one two three four five
แค่ วันตุจีแปลว่าฉันได้เรียนรู้ว่าถ้าคุณโอ้โหน้ำลายเต็มเลย
ครับ
ฮะ
ฉันได้เรียนรู้ว่าถ้าคุณอยากได้รับการส่งเสริมในหน้าที่การงาน
ไก่เลียใหญ่คุณไก่ ครับ
คุณก็ต้องทำในสิ่งที่สะดุดตาคนอย่าลืมย้ำที่อยู่ตู้ปน29วงเวียนใหญ่นะครับ
ครับผม
ผมว่าอย่าดีกว่านะฮะ
อย่าเสี่ยง
เรา ควรจะ
แหมมีปรัชญายุให้ไปสมัครโมเดลลิ่ง
ครับผม ส่งมาที่นี่ดีกว่าส่งมาที่
ส่งมาที่บริษัทผมดีกว่านะครับ
รายกา รถามมาโดน
573
นะฮะ
573ถนนศรีวรา รามคำแหง39วังทองหลางบางกะปิกรุงเทพ 10310
นี่เหมือนกับ จะเขียนมาแบบ
เหมือน
หาคนเข้าบริษัทนะฮะ
ทางแกติดสอบกันหมด
นี่ผมว่า
ครับผม
โอ้
ถ้ามาฉบับต่อไปเราอย่าอ่านดีกว่านะครับ
เราไม่อ่านแล้ว
เพราะว่าเป็นการพาสาวๆของเราไปทางอ้อม
ใช่
ใช่
ซึ่งเรายอมไม่ได้
เพราะจริงๆก็เป็นแฟนคลับของเรา
จริงแล้ว
เราต้องระเบิดทิ้งครับบริษัทนี้
ครับผมครับผม
นะฮะ
ส่งกระหน่ำกันไปเลยครับ
กระหน่ำ summer sale ไปเลยฮะ
ครับผมนะครับ
The Toilet Show.
ทำไมผู้ชายหรอผู้ชาย
เอาพูดถึงเรื่องหนวดต่อผมกำลังติดใจอยู่
โอ้ย ครับ
ไม่เห็นได้อะไรกันขึ้นเลย
แล้วคุณไก่คุณไม่มีหนวดมีไหม
มี
คุณต้องโกนทุกเช้า
ผมโกนเพราะผมต้องพก
คุณไก่มีขนจักรแล้วอะครับ
มีครับ
คุณบอลมีไหม
นี่เลยฮะ
คุณนั้นเนี่ยเกาตลอด
ไม่คุณไม่ต้องโชว์ ไม่จะโชว์อะไรหรอก
เออ
อุบาทจริงๆ
แต่คนหนวดผมไม่ค่อยมีแต่ผมอยากมีแบบคุณเอ็มบ้างทำไงคุณเอ็มมีน้ำมันแขกเลยทาป่ะ
ต้องเริ่มจากหนวดปลอมหรือเปล่าครับอย่างนี้ฝึก
ไม่มีไม่ อย่างเงี้ยแหละ
ละเราก็ต้องเอามีดกันไว้เรื่อย
ไม่คุณใช้ขี้หมูอ่ะ
<laughs> เป็นปุ๋ยไหมฮะ
เป็นปุ๋ย
อ๋อมันต้องมีสูตร
คุณเห็นไหมว่าต้นไม้เนี่ยโตขึ้นได้เพราะอะไร
แต่ผมไม่ใช่ต้นไม้นะ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหนวดเนี่ยมันลักษณะใกล้เคียงกัน
นี่เรียนเกษตรไม่เจียมตัว
หนวดนี่มันมี
เออ
ไม่รู้จักปลูกหนวดให้ขึ้น
มันมีรากแก้วรากฝอยนะคุณ
แล้ว
คุณถ้าคุณใช้ปุ๋ยถูกวิธีเนี่ย
คุณไก่คุณ ไม่เคยคิดจะไว้เพราะคุณเป็นหนุ่มบูติก เพราะสมัยก่อนตอนคุณเรียนหนังสือเนี่ยเขาชอบไปเดินพวกมารุอิ
ครับ จนเดี๋ยวนี้เจ๊งแล้ว
ซื้อเสื้อแบบติดเป็นลำโพงเลเยอท์อะไร
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เลยคุณ โอ้ยสะใจมากตัวนี้ยังมีอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนคุณ
ครับ
ได้เป็นยุคดีเซลเหรอครับ
ไม่ได้ยุคดีเซลแล้วยุคมาถึงโดนม่อนเลยฮะ
แฮกิโน่
แท็กชิโน่อะไรนะ
แฮกิโน่
ไม่มีฮะตอนนั้นอยู่บ้านนอกไม่มีครับ
นะครับ
เป็นเสื้อยืดธรรมดาแถมปูนแถมปุ๋ยใส่หมด
ถ้าคุณใส่อย่างนั้นนะครับผมจะเลิกคบคุณนะครับ
ถ้าบางทีคุณใส่ เสื้อที่เป็นลำโพงติดด้วยเนี่ย
มีฮะตอนนี้ยังอยู่ครับ
ฮะ เหรอ
เดี๋ยวงวดหน้าไว้จะลื้อมาครับ
ผมว่าคุณเอา
แล้วทำไม ถึงซื้อ
ไปขายดีกว่า
ครับ
เอาไปขายแล้วก็
เนี่ยที่ไม่เจริญรุ่งเรืองเพราะเสื้อตัวเนี้ยรู้ป่ะไก่รู้ป่ะ
ฮะ
เลยตกต่อย
แล้วคุณเคยคิดไว้หนวดว่าไก่
ออกมาทำไมเนี่ยฮะเขาให้รับโทรศัพท์ออกมาทำไม
ฮะ
ฮะพูดดังๆหน่อยพูดดิ
พูดได้
เทปอะไร
อ๋อ
ฮะ
แกเป็นคนอุจจาระเกรงใจอย่างมากเลยอ่ะ
ครับ
ให้ไว้หนวดไว้เข่าดูสิ
แล้วทำไมคุณไว้มาได้แค่นี้ฮะเนี่ย
ไอ้นี่ผมตัดเอาไปบ้างแล้ว
อ๋อ
แต่ดกแล้วฮะว่าเริ่มดกแล้วดำมากแล้วตอนนี้
เอาไว้ ไปทวงหนี้
โอ้ยดำแล้ว
รักในการไว้
เลยฮะ เอาไว้ไปทวงหนี้
ดำมากแล้วดำมาก
ช่วงนี้หนี้สินเยอะ
ครับ
เกรงใจเหลือเกินมีหนวดนี่อายมากเลยดกมากเลยเนี่ยโอ้โห
นี่ไปช็อตหรือเปล่า
ไม่มาชดโดนดก
แล้ว
ดกมากแล้ว
อ๋อ
หนาอย่างกับหมอนข้างแล้วตอนนี้
ท่าทางอะไรฮะท่า
หรืออะไรคะ
อะไร
หนูรู้จักม้าไหมคะ
อะไรนะคะ
หนูรู้จักม้าม้า
ไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่หมา
หมา
อ๋อ
ม้านะไม่รู้จักเหรอฮะ
ไหม
รู้จักค่ะ
นะฮะแล้วหนูอยู่ปี
ม้าที่มันมีสามขาค่ะ
เดี๋ยวมาอะไรฮะ
มันจะอยู่แถวสวนสนุกบ่อยๆค่ะ
อ๋อม้าขาหัก
หมานี่อะไรแล้วมันอยู่อะไรเอ่ยที่มันอยู่แถวสวนสนุก
อะไรนะคะ
อะไรที่มันอยู่แถวสวนสนุก
ไม่ทราบค่ะ
ม้าหมุน
โอ้
ว้า อะไรที่อยู่แถวรถบรรทุก
อ๋อ
โอ้ยน้องเขาแบบเหนื่อยหน่าย
คุณถอนหายใจเลย
พอคุณถอนใจน้องเขาถอนหายใจด้วยเลยมันน่าเบื่อใช่ไหมคะคำถามพี่
ผมก็ มาอะไรรถบรรทุก
อย่ามา
อ๋อ
โอ้ย
อ๋ออ๋อ
นะ
อ๋อ
ม้าอะไรอยู่ในจอหนังนี่
มาในจอหนัง
ม้าอะไรอะคะ
ม้าบิน
ม้าบิน
เห็นไหมฮะ
ทำไม
ของไตสตาร์ไง
ม้าบินของไก่ตาไง
อ๋ออ๋อ
สามดาวเนี่ย
นะเก่งนะ
อ๋อ
อ๋อ
ม้าอะไรอยู่ในน้ำ
ม้าน้ำ
นะ
ทำไมผมตอบได้
ผมไม่ได้เล่นกับคุณซะหน่อยนะคุณไก่ผมเล่นกับน้องนุ่นเขา
อ๋อครับครับ ครับ
ม้าอะไรอยู่ในซอง
ม้าโบโล
ม้าม่า หอมอร่อย
ม้า ผมก็ม้าโปโล
สนุกไม่สนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
อ้าวเหรอคะหนูทำไมสนุกทำไม
แหมก็คุณ
เนี่ยมันมีที่เล่นกันอยู่กันเลย
หนูไม่เล่นด้วยล่ะ
แล้วน้องนุ่นอยู่ปีไหนครับ
ปีสอง
ที่ห้าค่ะ
ปีอ่ะเขาเรียน6
อุ้ย
ปีที่นี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
สัตวแพทย์นี่เขาเรียนพี่อยากรู้จังเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างรักษาโรคอย่างนี้ปะคะ
สามดมีไหมฮะ
ใช่ไหมใช่ไหมหนู
ใช่ใช่มั้งคะ
แล้วหนูรักษาอะไรที่หนูคิดว่าหนูชอบที่สุด
รักษาทุกอย่าง
แล้วหนูชอบที่สุด
สุนัขก็รักษาใช่ไหมคะ
ค่ะแมว
เขามีโรงพยาบาลสัตว์อยู่ในใกล้ๆคณะเลยใช่ไหม
แล้ว พี่อยากรู้อวัยวะภายในนี่มันต่างจากคนเยอะไหม
ไม่ค่อยต่างค่ะมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆคนเลยใช่ไหม
อ๋อ
มีหัวใจมีปอด
เช็คตี <laughs> ใช่
มีเสี่ยงจี้ด้วยเหรอ
มี
คนมีเสี่ยงจี้ด้วยเหรอคะอยู่ส่วนไหนคะ
กระเพาะปัสสาวะ
หมานี่เอ้ยยังไม่ใช่หมานะสุนัขหรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
สุนัข
ฮะ
ตอนแรกเขามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรถูกไหมแล้วหนูจะวินิจฉัยยังไงตอนแรก
ค่ะ ก็ดูอาการเขาถาม
มีวัดประหลอดไหม
ถามเจ้าของ
วัด
อ๋อมีวัดประหลอดด้วย
ถาม ค่ะวัดที่ต้นมัน
เหรอ
มาที่ก้นฮะสุนัขเขามาที่ก้น
อ๋อ ครับ
เอ้ยผมตอนผมโตๆนี่เขาอย่างว่าที่ก้นผม
นั่นไม่ใช่แล้ว
เรียกว่าผมเป็นสุนัขเลยฮะ
นั่นลิ้นสีดวง
แล้วฮะ
ที่ไปโรงพยาบาลผิดหรือเปล่า
และ ไปโรงพยาบาลแน่นอนอ่ะ
หลักๆคือผ่าหมูไงฮะ
แล้วยังไง
เปล่าค่ะ
นครปฐม
นี่อย่างนี้สมมติว่ามีคนหนึ่งซึ่งป่วยมากแล้วเขาไม่มีหมอเนี่ยหนูสามารถผ่าให้เขาได้ไหม
อ่า
ถ้าเป็นคน
อืม
ก็ทำได้นะ
ประยุกต์ได้ไหมฮะ
วิธีการเย็บอะไรนี่เหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะ
แล้วพวก
ก็อย่าง
ระบบ
พี่เคยมีเพื่อนที่เรียนเนี่ยเขาเวลาเขาเย็บเขาบอกเขาใช้จักรเย็บ
เย็บกระเป๋าเหรอ
เขาบอกจะเอาลายไหนซิกแซกก็ได้
อย่างนี้ต้องเนาก่อนนะ
ลายลูกไม้ก็ได้
ตะเข็บคู่เลย
จากซิงเกอร์อย่างเงี้ย
ริมแดงนะ
The Toilet Show.
แล้วจะต้องมีไปติวเตาอะไรไหมฮะเวลาจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อ๋อ
ก็มีพื้นฐานไงคะ
โอ้สมัยตอนเราเรียนไม่มีแบบไอ้คณะวิชาอย่างนี้ให้เราเลือกเลยนะ
ถ้าผมมีตอนผมเรียนมี
ว่าทำไมโรงเรียนผมทำไมมัน ว่าผมเรียนทำไมไม่มีอะไรให้ผมเลยเนี่ย
อ้าวมีกรีฑาไง
ผมไปสอนพวกลีลาจังหวะบิกินอะไรเงี้ยผมซึ่งผมงงมากเลย
โอ้ยแทบจึงแทบ
ให้ผมทำโอ้ย
ผมตอนนั้นผมเรียนพื้นฐานอุตสาหกรรมก็เหมือนวิศวะต้องไปกลึง
ใช่ไหมต้องไป
ต้องไป
วันหนึ่งให้ได้หนึ่งท่อนจึงเอาไอ้นี่บากไอ้นั่นเจาะรู
ของผมมีแต่ค่ากรรมอ่ะแกะขิงดองมันอยู่นั่นแหละวิชาอะไรก็ไม่รู้
ร้อยมาลาย
แกะขิงดอง
แกะ
แกะขิงดอง
เนี่ยผมเคยแกะตอนเด็กๆ
หนูเคยเรียนไหมครับวิชาค่ากรรมมีไหม
มี
ขิงดองเนี่ยนะ
ของหนูแกะขิงดองป่ะ
ไม่เคย
แกะฟักนี่
อาจารย์พี่เนี่ยทุกรุ่นทุกคน ต้องแกะขิงเป็น <laughs> ไม่รู้อะไรจะขายอะไรขิงดอง
เป็นเบสิกเลย
เบสิกเลย
ขิง
ก่อนจบจดหมายไปนอนน้องอยากพี่เอ็มวิจารณ์นิสัยของพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดนะคะแล้วก็บอกที่มาของต้นตูด